สวัสดีครับ นี่จะมาให้ชมต้น 250 บาทนะครับ สวยๆนะครับ ระบบยอดเดินดีนะครับ เป็นถุงเบอร์ใหญ่แล้วนะครับ เราตัดรากแล้วนะครับ ตัดรากแล้วนะครับ ยอดเดินดี ไซส์นี้ 250 บาทนะครับ กล่องหนึ่งใส่ได้ประมาณ 3 ต้น 3 ต้นได้พี่นะ
ครับ
3 ต้นนะครับ เป็นถุงเบอร์ 12 แล้วนะครับผม 12 ระบบยอดดีแข็งแรงนะครับ สนใจทักเข้ามาเลยนะครับ รากขดน่าจะไม่มีแล้วนะครับ เราตัดทิ้งไปแล้วนะครับ ใบใหญ่แข็งแรงเขียวนะครับ ยอดเดินดีหมดนะครับ เรามีให้ท่านเลือกเยอะเลยนะครับ โซนนี้นะครับ ผมจะเป็นกิ่งข้างหรือกิ่งกระโดงเลือกมาเลยนะครับ เลือกได้เลยนะครับ เราจัดส่งทุกวันนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ มีเก็บเงินปลายทาง ถ้าท่านไหนไม่สะดวกหรือไม่ค่อยแน่ใจก็คือเก็บเงินปลายทางดีกว่านะครับ ไม่ต้องโอนนะครับ ระบบยอดแตกดีทุกต้นนะครับ ท่านสนใจทักเข้ามาเลย หรือจะเป็นกิ่งข้าง กิ่งข้างพี่หวัง ยกขึ้นมาเลยครับ กิ่งข้างสูงประมาณหัวแล้วนะครับ 300 350 โคนใหญ่ๆนะครับ หันหน้าใบออกมาครับ หันหน้าใบเขียวออกมา ลูกค้าดู โอเค โอเค โคนนะครับ โคนกำใหญ่มากนะครับ มาเลยนะครับผม เรามีช่วงนี้เรามีจัดโปรอยู่นะครับ ทักเข้ามานะครับ อยากได้โปรไหนนะครับ นะครับ โอเคหลัง ทักเข้ามาได้เลย ไซส์ละ 300 บาทนะครับ ไม่ใช่ 350 นะครับ 300 บาทเท่านั้นเอง 300 บาทนะครับ 300 บาทเท่านั้นเองนะครับ กิ่งข้างสูงประมาณหัวแล้วนะครับผม โอเค ท่านไหนสนใจทักเข้ามาเลยนะครับ ผมเปิดแปลงทุกวัน ระบบยอดแตกดีทุกต้นนะครับ แตกดีทุกต้น ทักเข้ามานะครับ มีหลายไซส์หลายราคาเลย 350 ก็สวยนะครับ ดู ดู ดูนะครับ ดู ดู ดูนะครับ 350 สวยมาก ครับ สนใจไซส์ไหนบอกเลยนะครับ ทักเข้ามาเลยนะครับ ทักเข้ามาขอรูปนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับผม โอเค ขอบคุณมากๆครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ